ชาวนาในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเร่งเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังส่งขายให้กับโรงสีค่ะเพื่อเตรียมปลูกข้าวนาปีซึ่งในปีนี้จังหวัดเพชรบุรีมีพื้นที่ปลูกข้าว สามแสน ไร่และมากกว่าการประมาณของสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีซึ่งตั้งเป้าพื้นที่การปลูกข้าวไว้ไม่เกิน สองแสน ไร่ค่ะ แม้ว่าในขณะนี้ราคาขายข้าวเปลือกในจังหวัดเพชรบุรีจะอยู่ที่ราคาไม่เกินตันละ หกพัน บาทแต่ว่าชาวนาก็ยอมที่จะขายในราคาต่ำกว่าทุนให้กับพ่อค้าคนกลางค่ะเนื่องจากที่ผ่านมาเงินจำนำข้าวของรัฐบาลนั้นล่าช้าก็ทำให้ชาวนาขาดเงินทุนในการหมุนเวียนมาโดยตลอดจึงอยากจะให้หน่วยงานของภาครัฐนั้นเร่งออกมาตรการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ ขณะที่จังหวัดอุทัยธานีได้จัดอบรมโครงการการเตรียมความพร้อมเกษตรกรไทยเริ่มต้นฤดูการผลิตค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชาวนาวางแผนการปลูกข้าวให้เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่รวมทั้งความต้องการของตลาดทำให้มีรายได้ตอบแทนสูงกว่าการขายข้าวให้กับพ่อค้าคนกลางหรือว่าโรงสีที่ราคาเกวียนละ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐค่ะ
ตอนนี้